ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ปั๊มปตท.นะครับ เราได้ทำการนะครับขับรถมาจอดนะครับเพื่อทำการรีวิว ฟิล์มนะครับ2ยี่ห้อนะครับซึ่งเราติดไว้ในบานเดียวกันนะครับเป็นฟิล์ม 80% นะครับ เห็นไหมนะครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นฟิล์มพรีเมียมแบรนด์นะครับ ติดมาในราคา 4,500 บาทนะครับเป็นฟิล์มจากอเมริกานะครับยี่ห้อดังเลยแหละพูดไปรู้จักชื่อ อีกฝั่งหนึ่งครับเป็นฟิล์มที่ติดมาราคาถูกกันครึ่งหนึ่งครับติดมา 2,500 บาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยครับเป็นฟิล์ม 80% เท่ากันดูจากภายนอกนะครับดูความมืดนะครับ ความมืดเนี่ยฟิล์ม 80% ต้องแบบนี้ครับมองจากข้างนอกมองไม่เห็นข้างในนะครับอันนี้เวลากลางวันนะครับ แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับให้ดูท้องฟ้านะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพข้างในนะครับว่าเป็นยังไง คือ เนี่ยครับ นี่ถ่ายต่อเนื่องกันเลยนะครับคือฝั่งนี้เนี่ยคือฟิล์มพรีเมียมแบรนด์นะครับยี่ห้อดัง 4,500 นะครับ กับฝั่งนี้ครับ ฟิล์มยี่ห้อดังนะครับ มาจากอเมริกาเหมือนกันทั้งคู่เลยนะฮะ โอ้อันนี้มีชื่อนี่หว่า อันนี้ laminapop นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ นะครับ 4,500 อันนี้ laminapop 2,500 นะครับ ดูนะครับฝั่งหนึ่งจะมืดนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะสว่างนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพในการกันความร้อนนะครับหลังจากที่เราได้จอดตากแดดไว้นะครับเป็นระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ร้อนไม่ร้อนนะครับดูเหงื่อผมครับอันนี้เหงื่อจริงนะฮะ <laughs> เหงื่อแตกพลั่กเลยนะครับโดยที่เราจอดทิ้งไว้นะครับโดยที่ไม่เปิดแอร์นะครับเราจะดูว่า2บานนี้นะครับ จะทำให้รถเย็นลงได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะวัดที่คอนโซลรถตรงนี้ครับกับคอนโซลรถตรงนี้นะครับนะสองฝั่งนี้ดูนะครับ โอเคเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนครับอันนี้มันมีชื่อเนาะก็บอกไปเลยแล้วกันว่า laminapop นะครับ เนี่ยครับ มันต้องวัดประมาณนี้เนาะจะอยู่ที่39นะครับ42 41ประมาณนี้ครับ41นะครับกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่48องศาเลยนะครับ49นะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะสองฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับ40กว่านะครับอันนี้ก็เกือบ50นะครับถ้าจับดูเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความร้อนแบบต่างกันนะครับสองฟากนะครับที่ผมได้ แบ่งครึ่งไว้นะครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลในการพิจารณานะครับถ้าเกิดเราจะติดฟิล์มนะครับก็ ก็อย่าเชื่อคำโฆษณามากนะครับถ้าไม่ได้พิสูจน์นะครับอย่างอันเนี้ย 4,500 บาทนะครับเป็น private นะครับ เป็นเขาบอกว่ามันได้ความ privacy สูงมากนะครับเป็นแบรนด์ดังนะจากอันนี้นะครับเป็น lamina Pop นะครับ ซีรีส์นะครับเป็น เหมือนฟิล์มธรรมดาแหละนะฮะในราคา 2,500 บาทนะครับดูเอาละกัน 4,500 นะครับกับ 2,500 นะครับต่างกันขนาดไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูกลางคืนอีกนะครับว่ากลางคืนเนี่ยมันยิ่งเห็นชัดนะครับในการขับขี่นะครับ โอเคนะครับนี่เป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับเรา จะมาดูนะครับความมืดความสว่างของฟิล์มนะครับที่ติดมาทั้งสองข้าง สังเกตดูนะครับ สองอันนี้นะครับ เป็นฟิล์มที่เราแบ่งไว้ทั้งสองข้างนะครับข้างหนึ่งคือฟิล์มนะครับ lamina Pop นะครับความเข้ม 80% นะครับ อีกข้างหนึ่งก็เป็นฟิล์มชื่อดังอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับเป็นฟิล์มจากอเมริกานะครับเหมือนกันทั้งคู่แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันไม่เหมือนกันยังไงบ้างนะครับโอเค นี่คือข้างนอกนะครับฟิล์ม 80% นะครับ เราดูข้างในนะครับ โอเค ปิดเพลงก่อนนะ โอเคนี่นะครับเป็นฟิล์มสองข้าง อันนี้คือฟิล์มพรีเมียมแบรนด์นะครับจากอเมริกานะครับ อันนี้เป็นฟิล์ม laminapop นะครับดูความ แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะขับขี่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับผมจะบอกเลยว่าฟิล์ม อเมริกาเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยติดมานะครับ 2,500 อันนี้ติดมา 4,500 นะครับราคาต่างกันครึ่งหนึ่งเลยแต่ดูความ มืดนอกสว่างในของมันนะครับต่างกันเยอะมากนะครับ เลยนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับนี่ครับความต่างที่ชัดเจนมากนะครับโอเค นะ โอเคก็ขอสรุปเลยนะครับถ้าสมมุตินะครับจะติดฟิล์มทั้งทีเนาะก็ไม่ใช่ว่าฟิล์มอะไรก็ได้นะฮะไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าฟิล์มแบรนด์ไหนนะครับ ก็ได้นะครับหรือบางทีเขาเชียร์มาแล้วเราก็ไม่มีข้อมูลบางทีก็ไปเชื่อเขานะครับ เราก็อาจจะเสียเปรียบได้นะครับผมก็ขอฟันธงเลยเนาะว่าฟิล์ม lamina Pop Series ครับ ใช้ได้นะฮะดีเลยนะครับก็ถ้าให้เลือกนะครับก็แบรนด์นี้ฮะไว้ใจได้นะครับ เนี่ยฮะอันนี้ตรงนี้ไฟน้อยนะครับสังเกตซ้ายขวานะครับ จะมืดกันเลยนะครับ เลี้ยวตรงนี้แหละครับ โอเค